โอเคครับ คลิปนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับ โดยการใช้ง่ามหนังสติ๊กไม้พาเลทครับ เป็นไม้พาเลท ก็แค่เซาะเซาะร่องเพื่อจะเอายางมามัดได้เฉยๆครับ ก็ เราก็ทำเบ้าหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้จับจับได้ง่ายหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆก็ เป็นง่ามหัวตัดราคาถูกประหยัดนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นง่ามหัวตัดนะครับ ก็จะไม่สามารถ ใช้วิธีการยิงเหมือนง่ามธรรมดาได้ เพราะว่าถ้า ถ้ายิงแบบลักษณะของง่ามธรรมดาปุ๊บมันมันไม่มีช่องว่างครับ ลูกกระสุนมันจะชน ชนหัวง่ามครับ นะครับ แต่ทีนี้ว่าเวลาเราเล่นง่ามหัวตัดนะครับ ให้ให้เราจับยิง เราจะยิงท่า เก้าสิบ ก็ได้ หรือท่า สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความกว้างของหัวง่ามนะก็ใช้วิธีการเล็งเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเล็งท่า เก้าสิบ ใช่ไหมฮะ ท่า สี่สิบห้า ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ ตรงจุดแหลมจุดตัดตรงนี้ของหัวง่ามก็ได้ หรือจะใช้ เป็นแนวยางก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้การยิงง่ามหัวตัดมันจะมีพิเศษอยู่นะครับ ถ้า ถ้า เรายิงดึงดึงแบบธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะชนนะ ให้เราบิดสายยางมาอย่างนี้นะครับ บิดสายยางมานะครับ แล้วก็เวลา รังกระสุนให้ดันออกอย่างนี้นะครับ เวลาเราปล่อยลูกกระสุนมันจะสวิงข้ามหัวง่าม มันจะไม่ชนนะ นะครับ คือจับประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเรายิงเรายิง ธรรมดานะครับ เราดึงจับธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็น ง่ามหัวตัดก็หลักการเดียวกันครับ ยางทับกันซุปรูปสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราบิดบิดสายยางมาอย่างนี้ แล้วก็หัวนิ้วโป้งดันออกอย่างนี้ นะครับ มันจะไม่ชนแล้วนะครับ เนี่ยไม่ชนแล้ว ปกติทั่วไปอย่างนี้นะครับใช่ไหม ถ้ายิงง่ามหัวตัดให้บิด แล้วหัวนิ้วโป้งดันอย่างนี้ มันไม่ชนนะครับ อ่ะผมจะลองยิงสักยี่สิบลูกกระสุนนะครับ ยิงแบบไวๆหน่อย เพื่อจะให้ดูว่ามันไม่ชนจริงๆนะครับอ่ะลองดูครับ ผมซูมซูมไหมจะได้เห็นใกล้ๆยิงยี่สิบนัด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย ง่ามหัวตัด <laughs> นี่นะครับ ไปดูชัดๆ ดูกันชัดๆครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหลังกลุ่มกระสุนก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ ก็มี วิ่งซ้ายวิ่งขวาก็ จริงๆแล้วกลุ่มกระสุนโดยรวมก็ถือว่าเข้า center นะฮะจริงๆแล้วการยิงง่ามหัวตัดเนี่ยจะ พิเศษกว่าง่ามทั่วไปเพราะว่ามันมันต้องใช้ เทคนิควิธีอย่างอื่นเข้าช่วยด้วยนะครับถ้าถ้าเราจะยิงแบบ ดึงแบบธรรมดามันก็จะ ชนง่ามนะครับทีนี้ว่า พอเราไปใช้วิธีการที่ บิดรังกระสุน เราต้องใช้นิ้วหัวแม่โป้งดันเนี่ย ถ้าเราใช้หัวนิ้วโป้งดันจังหวะไม่สม่ำเสมอหรือไม่เท่ากันครับ กลุ่มกระสุนมันก็จะสวิงแบบนี้นะครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ครับง่าม เป็นง่ามหัวตัดไม้พาเลทนะครับ โอเคครับสนุกสนุกกันครับง่ามง่ามหัวตัดก็ยิงได้ปกติครับไม่มีปัญหาถ้าเราถ้าเรารู้วิธีเล่นครับ ก็ใช้งานได้เลยนะแต่ถ้าคน ไม่รู้วิธีการใช้ง่ามหัวตัดนะครับถ้าจะเอาอยู่ดีๆมายิงเลยรับรองว่าชนแน่นอนครับไม่ข้ามนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจครับอยากลองเล่นก็ทักมาขอคำแนะนำได้ยินดีให้คำแนะนำครับไม่ได้เก่งครับแต่ว่าก็พอได้เล่นได้นะครับ โอเค ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ